สหรัฐเอาจริงออกกฎใหม่ห้ามนำเข้าขายรถไฟฟ้า รวมถึงเทคโนโลยีและ Software ในรถของประเทศจีนและรัสเซียให้เหตุผลว่าเพื่อความมั่นคงของชาติครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้สรุปกฎใหม่ โดยกฎนี้นะครับจะครอบคลุมถึงรถไฟฟ้าที่มี Software รวมถึงฮาร์ดแวร์จากประเทศที่สหรัฐนะครับจำกัดว่าเป็นคู่แข่งทางความมั่นคง ได้แก่ประเทศจีนและรัสเซีย และจะเริ่มบังคับใช้ในปี 2027 สำหรับข้อจำกัด Software และปี 2030 นะครับสำหรับเรื่องของรถนั่นเอง โดยกฎหมายนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อแบรนด์ผู้ผลิตยานยนต์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนหรือ part ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อย่าง Ford General Motors Polestar รวมถึงบริษัทที่ใช้ชิ้นส่วนจากจีนอย่าง Waymo อีกด้วยครับ ถึงแม้ว่าแบรนด์อย่าง Polestar นะครับจะผลิตในสหรัฐ แต่บริษัทแม่อย่าง Geely ยังเป็นของประเทศจีนอยู่ นั่นก็อาจจะทำให้ Polestar นะครับไม่สามารถผ่านข้อกำหนดนี้ได้ โดยกฎนี้จะยกเว้นสำหรับยานพาหนะที่หนักกว่า 10,000 ปอนด์หรือประมาณ 4.5 ตันขึ้นไปนะครับ เช่น รถบัสไฟฟ้าของ BYD ที่ได้ผลิตในแคลิฟอร์เนีย นั่นถือว่าผ่านข้อกฎหมายนี้ครับ ด้วยกฎหมายนี้นะครับรัฐบาลสหรัฐยืนยันแล้วว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องเรื่องของอุปทานของสหรัฐ แม้ว่าภาคอุตสาหกรรมจะพยายามเรียกร้องให้เลื่อนการบังคับใช้ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ สุดท้ายนี้นะครับกฎนี้อาจจะทำให้เกิดความยากลำบากและปัญหาหากจำเป็นนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วน หรือว่ากระบวนการผลิตในอนาคตของแบรนด์ต่างๆ เหล่านี้ครับ